ต่อไปนี้นะครับผมจะสาธิตนะครับการติดตั้งโปรแกรม Moodle นะครับ โดยต่อจาก ที่เราสั่ง Restart นะครับ เมื่อใช้คำสั่ง ในการจัดการกับ จี ดี แล้วพอ Restart เครื่องนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ จี ดี ก็จะผ่านนะครับ จากนั้น ผม คลิก Next ครับ นะ ทีนี้ขั้นตอนนี้เราจะต้อง อมาสร้าง ห้องให้เขียนไฟล์ Model Data ได้นะครับ โดยใช้คำสั่ง mkd นะครับ ir modle นะครับ data data ครับ กด enter นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง ch นะครับ change mode นะครับ ห้อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ แล้วก็ model data นะครับ อัน enter โอเค เมื่อเราสร้าง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็คลิก next ครับ เห็นไหมครับ มาถึง ตรงส่วนนี้ก็คลิก next ผ่านนะครับ กรณีที่ บางครั้งเราติดตั้งจะขึ้นเป็นตัว no นะครับ ตรง พี เอช พี extension นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม แอล อาร์ พี ซี นะครับ ซึ่งกรณีนี้ที่ผ่านหมดเพราะว่าผมทำไว้แล้วนะครับ แต่ผมจะสาธิตขั้นตอนการทำให้นะครับ ถ้าเกิดว่าติดตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ ผมเอาไฟล์ พี เอช พี send to โอ เอส นะครับ ห้าสิบสาม ไปไว้ใน root นะครับ ตอนขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็ต้องเข้าไปที่ ซี ดี นะครับ จำไว้ว่าเราเอาไว้ที่ไหนเราก็ต้องไปที่นั่นครับ และไปที่ไฟล์ folder root นะครับ และไปที่ไฟล์ ไปที่โฟลเดอร์ พี เอช พี นะครับ ขีดนะครับ send โอ เอส ห้าสาม slash นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่ แอล เอส นะครับ อ่า อันนี้คือห้องที่ ที่เก็บไว้นะครับ อ่า ถ้าดูให้ดีก็ตัวนี้ครับ ที่ผม นำเข้าไปเก็บ นะครับ ไว้ใน root นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งผม ได้นำเข้า มาเก็บไว้ ในช่องนี้ครับ นี่ครับไฟล์ตัวนี้ครับ ฮะ ผม เวลาเรียกคำสั่งผมก็เลยต้องใช้คำสั่ง root php cent os ห้าสาม นะครับ ครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้อง ทำการติดตั้งนะครับ ไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ ซึ่งต้องติดตั้งนะครับไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล ก่อนนะครับ โดยใช้คำสั่ง ตามผมเลยนะครับ ใช้คำสั่งตามนี้เลยครับ R P M นะครับขีด U V H นะครับ P H P นะครับ X M L R P C R P C นะครับ ขีด ห้าจุดหนึ่งหก นะครับ ห้าจุดหนึ่งจุดหก นะครับ ขีดด้วยนะครับ สอง สาม นะครับ จุด E L ห้า นะครับ จุด I สามแปดหก I สามแปดหก นะครับ จุด R P M อ่าแล้วเสร็จแล้ว enter นะครับ เมื่ออ่า เรา enter เรียบร้อยแล้ว นะครับ มันก็จะทำการติดตั้งให้ ก็จะดาวน์โหลดขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กรณีนี้ผมได้ติดตั้งไปแล้ว มันจึง ไม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผมก็ ใช้คำสั่ง restart นะครับ httpd อีกหนึ่งครั้งนะครับ โดยคำสั่ง restart ก็คือ e นะครับ tc นะฮะ rc นะครับ d นะครับ init d นะครับ httpd นะครับ restart นะครับจากนั้นก็กด enter นะครับ restart เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าผมยังไม่ได้ทำไว้ตั้งแต่ต้นจะขึ้นโอเค เป็นตัวสีเขียว สองครั้ง นะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่าเป็นว่าเราจัดการกับหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอ refresh ปุ๊บจะขึ้นหน้าโอเคทั้งหมดนี้ครับ คือผ่านนะครับ จากนั้นผมก็คลิก next นะครับ คลิก next นะครับ ซึ่ง ตรง ส่วนนี้นะครับ อ่านี่ไงครับขึ้นมาแล้วโอเคอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็ใช้คำสั่งใหม่นะครับ ch นะครับ mode นะครับ ครับ v a r นะครับ อ่ะ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วผมก็ลองมา refresh ดูนะครับ อ่าโอเคได้แล้วครับ ซึ่งแน่นอนครับเวลาทำก็ไม่ได้หมายความว่า จะ ผ่านตลอดนะครับก็อย่างที่ผมทำให้เห็นนะครับก็มีอุปสรรคบางครั้งก็ ขออภัยด้วยครับบางทีผมลืมคำสั่งนะครับ ซึ่งถ้าหากห่างหายไปนานไม่ค่อยได้เล่นมันก็จะลืมนะครับก็เข้ามาหน้าจอนะครับให้เราจัดการได้เลยถ้าหากว่ากรณีที่คุณลงครั้งแรกนะครับ มันก็จะมีให้คลิกนะครับ next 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 ไปเรื่อยๆครับ สามารถไปศึกษาข้อมูลจากใบความรู้จากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ถ้าหากว่าผ่านถึงขั้นตอน การคีย์ ติดตั้งมาจนถึงขั้นตอนนี้แล้ว ก็ยังไงก็ สามารถที่จะทำต่อได้ไม่ยากนะครับ ขอบคุณมาก